อุ้ยขอโทษ
S S S S
เพื่อนเก่งจัง
เรามาเริ่มเกมนะครับทายภ.ง.ดแต่ละแบบกติกาทายแบบยื่นภาษีหรือแบบหักหน้าที่จ่ายในเรื่องของภ.ง.ดอะไรโดยแบ่งเป็น2ทีมทีมละ3คนทีมไหนตอบได้มากที่สุดจะได้รางวัลเป็น500บาทส่วนทีมที่แพ้จะได้รางวัลปลอบใจเป็น200บาทยกตัวอย่างแบบภาษีหักหน้าที่จ่ายเนี่ยเงินได้ประเภทเงินเดือนคือภ.ง.ดอะไรตัวอย่างก็คือจะเป็นภ.ง.ด1ถ้าทีมที่ตอบถูกก็คือทีมที่ยกมือไวที่สุด ข้อแรกนะ แบบภาษีหักณที่จ่ายเงินได้ประเภทเงินเดือน คือภ.ง.ดอะไรครับ
ทีมสองค่ะทีมสองค่ะ
เกี่ยวยกไว
ทีมหนึ่ง
ภ.ง.ด1ค่ะ
ถูกต้องครับ ข้อ2นะข้อ2แบบหักหน้าที่จ่ายนิติบุคคลที่ตั้งอยู่ต่างประเทศและไม่ได้ประกอบกิจการในประเทศคือภ.ง.ดอะไรครับ
อุ้ย เร็วมาก
ทีม A ทีม A
ปอด54
ถูกต้องครับ ข้อ3แบบหักณที่จ่ายดอกเบี้ยเงินปันผลคือภ.ง.ดอะไรครับ
ภ.ง.ด2ค่ะ
ถูกต้องจ้า ข้อต่อไปนะข้อ4นะ แบบยื่นภาษีบุคคลธรรมดาครึ่งปีภ.ง.ดอะไรครับ
51อุ้ยขอโทษ
S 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 นะ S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  ผิดนะครับผม
ภ.ง.ด50ค่ะ
ผิดนะครับ
ครึ่งปีอะไรนะคะ
ครึ่งปีภาษีบุคคลธรรมดาครึ่งปีจ้ะ
บุคคลธรรมดา
บุคคลธรรมดาครึ่งปี
บุคคลธรรมดา
ครึ่งปี
เมื่อกี้ใครบอก94ใครบอก94
งั้น cancel
อ้าวรอบนี้ ข้อ5เลยนะ แบบภาษีหักหน้าที่จ่ายเงินได้ประเภทเงินเดือนสรุปประจำปีคือภ.ง.ดเลยครับ
ฝั่งนี้ค่ะ
ภ.ง.ด1กค่ะ
ถูกต้องครับ ข้อ6นะแบบหักหน้าที่จ่ายที่นิติบุคคลหักบุคคลธรรมดาคือภ.ง.ดเลยครับ
ภ.ง.ด3ค่ะ
ถูกต้องครับ ทีม B ตอนนี้ทีม B นำไปแล้วนะข้อ7นะแบบยื่นภาษีบุคคลธรรมดาสำหรับเงินเดือนประเภทเดียวคือภ.ง.ดเลยครับ
หวาน
ภ.ง.ด91ค่ะ
ถูกต้องจ้า
คิดอยู่ว่า90หรือเปล่า คิดอยู่ว่านึกว่า90หรือเปล่า
ข้อ8นะแบบยื่นภาษีนิติบุคคลครึ่งปีคือภ.ง.ดเลยครับ
พี่ดูมา
ภ.ง.ดเลยครับ
ภาษีนิติบุคคลครึ่งปีใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ภ.ง.ด. 51ค่ะ
ถูกต้องจ้า ทีม B อ่ะข้อ 9 นะ แบบสรุปเงินได้จากดอกเบี้ยสรุปประจำปีคือภ.ง.ด.อะไรครับ
ภ.ง.ด. 2กค่ะ
ถูกจ้า
ทำไมรู้
แบบหักหน้าที่จ่ายที่นิติบุคคลหักนิติบุคคลคือภ.ง.ด.อะไรครับ คุณยิงยิวครับผม
ภ.ง.ด. 53ค่ะ
ถูกต้องจ้า เหลืออีก2ข้อทีม B ตามหลังทีม A 1คะแนน
โอ้ยเสีย
แบบยื่นภาษีบุคคลธรรมดาสำหรับผู้มีเงินได้กรณีทั่วไปคือภ.ง.ด.อะไรครับ
90ค่ะ
ถูกต้องจ้า
กำลังคิดอยู่ว่า90หรือ94แต่คิดว่า90
ข้อสุดท้ายแล้วนะ แบบสรุปหักณที่จ่ายบุคคลธรรมดาที่มีเงินได้ 40 วงเล็บ 5 ถึง 40 วงเล็บ 8 สรุปประจำปีคือภ.ง.ด.อะไรครับ อะไรครับ
ภ.ง.ด. 3กค่ะ
ถูกต้องจ้า 7 แต้มจ้า 7 แต้มต่อ 5 แต้มจ้า เนี่ยทีม A ชนะจ้ะ